สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป อ่ะ นะ ว้ายบ่ายโมงบ่ายโมง บ่หิวข้าววันนี้พี่น้อง ยายบลพันได้กินข้าวแต่มื้อเช้า กินแต่ผลไม้ องุ่น ซื้อองุ่นซื้อ บักองุ่นซื้อบักแตงโมแล้วก็ซื้อ ส้มเมื่อวานนี่มาจากตลาดนัดพี่น้อง ใส่ตู้เย็นใจเย็นๆยายบลเฮ็ดหยัง ใส่เอี่ยม ใส่เอี่ยมมัดผมรวบผม ใส่หมวกปิดผักปิดปาก เฮาต้อง save นำพี่น้องเพราะว่า ยายบลไอแล้วมันมีเวลาเฮาขั่วพริกขั่วหยังอะ มันอยู่กับกลิ่น มันอยู่กับกลิ่น มันเฮ็ดให้เฮา สูดกลิ่นสูดอะไรเข้าไปที่ปอด เฮ็ดให้เฮาบ่เซาไอเป็นพี่น้อง ยายบลเลยต้อง save แล้วก็เป็นการแต่งตัวที่ให้มันถูกสุขลักษณะในการ ปรุงอาหารนำ เสร็จแล้วยังแต่แพ็ค เขาปรุงเรียบร้อย ไปผัดน้ำมันเรียบร้อยเป็นปลาร้าบองผัดสุกนะคะทุกคน มื้อนี้เฮ็ดปลาร้าบองผัดสุก มื้อนี้เฮ็ดน้ำพริกปลาทู แล้วก็จะได้ซอยงานศพเขา แล้วหลังจากนั้น แล้วมันก็จะลงไปภูเก็ต พี่น้อง เป็นจะนายบ่ บนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ FC ปลื้มใจ ปลื้มใจดีใจที่มี พี่มีน้อง มีหลายๆคน ที่ support เรื่องด้านจิตใจยายบล take care ด้านจิตใจ ที่มันมีผลกระทบต่อการ เขาเอิ่นว่าจังได ที่เราถูกกระทำแบบนี้นะ โทรมา มากมายหลายคนเลยทีเดียวแต่ละมื้อนี่พี่น้องแต่ละมื้อยายบลนี่จะได้รับกำลังใจจาก FC ที่แบบฮักยายบลอีหลี รักมากบางคนไห้ บางคนโทรมาแล้วไห้ ไห้ เหลือใจ ลิโตน น้องอุบล เมื่อเช้าเดี๋ยวพี่โทรมาจากอเมริกา น้องอุบลน้องอุบลเป็นคนดีเป็นหยังน้องอุบลก็เจอแบบนี้ พี่เหลือใจแห้ง พี่เหลือใจหลาย บางคนก็โทรมายังบ่ทันได้เว้าหยังเลยพอได้ยินเสียงยายบล อันยายบลบ่จ้าแม่นจ้าโอ้ยยาย ได้ยินเสียงไห้แล้วก็มีพี่น้อง ยายบลก็โอ้ยปลาบปลื้มยายบลก็บ่ฮู้ว่าจะตอบบุญแทนคุณพี่ๆน้องๆเฮาแบบใดเนาะ ให้กำลังใจดีดีพี่น้องที่ เขาเลยตวนบ่แม่นหยังดอกคือชีวิตยายบลน่ะมันบ่ได้สบายแล้วก็ บ่ได้สวยหรูนะถึงจะ เดินสายฝอก็จริงฝอคนแรกก็บ่ได้รวยฝอคนแรกก็ไม่ได้รวยมันอาจจะเป็นที่ ดวงชะตาโชควาสนาเฮาพี่น้อง อย่าไปว่ากันแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบ่ได้ฝอคนแรก เราก็ดีแต่เราบ่รวยพี่น้องผัดตายก็มีปัญหายายบลก็เมียนศพเมียนซาก ลอยกระดูกลอยอังคงอังคารขี้เถ้า จนเรียบร้อยจนแล้วจนนั่น มาเดินอีกเจอคนนี้อีก ก็คิดว่าจะฝากผีฝากไข่นำกันก็บ่ใช่ก็บ่แม่นอีก อันนี้ก็เลยมีคนอีตนยายบลว่าเป็นหยังน้องเขาก็คือยัง เป็นคนดีอยู่ ทำความงามความดีขยันหมั่นเพียร บ่คดบ่โกง ซื่อสัตย์กับสุคน คนแรกก็ตายซ่ากัน ทิ้งปัญหาไว้ให้น้องเขาคนที่สองนี่ก็ มารับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะทุกคนก็เชียร์ทุกคนก็ให้กำลังใจก็คิดว่าสิไปกันได้ ปัญหาที่มันเกิดบ่ใช่เรื่องใหญ่ผู้ใดก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่ว่ายายบลบ่ค่อยสบายมันก็มีทางแก้ไข แต่ด้วยที่เขา เอามาเป็นข้ออ้างล่ะพี่น้องก็มาเป็นข้ออ้างโดยที่เขาอยากมีใหม่โดยที่เขาแบบเจ้าชู้อยากเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆ เขาก็หาทางออกเขาก็หาทางไป ผลสุดท้าย ผู้เฮาเป็นคนรับกรรม บัดนี้ผู้คนเบิ่งแล้วก็เรียกโตน แต่ว่าคนที่บอกยายบลว่า เซาเว้าเถาะเซาเว้าเถาะจะพูดไปเพื่ออะไร พูดไปให้ตัวเองไร้ค่า พูดไปเหมือนตัวเองอะไรอาวรณ์ตัดเยื่อใยเขาไม่ขาด ฝรั่งเขาไปเขาก็คือไป ก็โอ้ยก็มาเจ้าก็อย่าตอกย้ำหลายก็รู้อยู่ว่าฝรั่งไปแล้วก็คือไป ที่ข่อยเว้าก็เพราะว่า มันเป็นงาน มันเป็นรายได้ หมู่เจ้าไปบอกช่องที่ บ่ได้เกิดเหตุการณ์แต่ว่าเอาเหตุการณ์ของยายบลไปบอกเขาเซาเว้าให้แหน่ อีปากก็ฮู้จนว่ามันดีใจแฮงมันว่า สิปันรายได้ฮอดให้ฮอดยายบลมันเอ่ยฮอดชื่อฮอดเสียงแล้วเดี๋ยวนี้ อีปากเบี้ยวน่ะก็ด่าแบบปานว่ายายบลเป็นลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่ ปานว่ายายบลไปเฮ็ดหยังให้มันเดือดร้อน ให้มันสิเป็นสิตาย ปานยายบลไปฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่มันตาย มันเดือดร้อน มันด่า จนน้องวิไลว่ายายมันเป็นไผ มันจั่งมาด่าเจ้าคักแท้ ข้อยมาเหลือใจแท้ บ่อยากไปสู้รบตบมือกับคนพวกนี้พี่น้อง เหมือนเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เพราะว่าคนพวกนี้บ่มีมันสำนึก สิด่าได้เฮ็ดจั่งใดได้ก็ซ่าง กูไม่กลัว กูไม่อาย กูด้านอย่างเดียว เฮาก็บ่ต้องไปยุ่งกับมันดอก มันอยากเว้าหยังก็ให้มันเว้าไปโลด มันอยากหากินก็ให้มันหากินนำคอนเทนต์เฮาก็มันหาไปโลด บัดนี้ คนที่มาบอกให้ยายบลเซาอะ หมู่เจ้าคิดเบิ่งโลดว่า ขนาดช่องอื่นมันก็ยังเอาเรื่องราวของยายบลไปเว้า ยายบลก็ต้องเว้า ก็ต้องเซฟโซนให้เจ้าของ ปกป้องเกียรติเจ้าของ ปกป้องศักดิ์ศรีเจ้าของ ในเมื่อช่องอื่นก็เอายายบลไปเว้าแบบเสียหาย แล้วพ่อใหญ่เนี่ย ลาวเฮ็ดให้ยายบลน่ะ เสียหน้าเสียตา ขายหน้าขายตาคักอีหลีพี่น้อง มันบ่สมกับลาวเป็นลูกผู้ชาย มันบ่สมกับลาวมาเปิดโต มาฝากเนื้อฝากโต มาเปิดโตกับเอฟซีของยายบลเลย ลิ้นผู้ชายเนาะ ลิ้นบ่มีกระดูกพี่น้อง ลิ้นบ่มีกระดูก กระดกไปจั่งใดก็ได้ เมื่อตอนแรกรัก น้ำต้มผักก็ว่าหวาน บัดพออยู่ไปนานๆ น้ำตาลก็ขม อิหยังก็บ่ดีจักอย่าง มีน้องคนหนึ่งโทรมา สูนแฮง สูนแทนยายบล โทรบอกให้ยายบลทวงเอาแหวนคืน <laughs> พี่น้อง ยาย ทวงเอาแหวนคืนมาเลย แหวนที่ยายซื้อให้ 2 สลึงนั่น 50 ตังค์นั่น ที่ยายซื้อให้วันเกิดตอนอยู่พัทยา ทวงมาเลย ในเมื่อเขาบ่ฮักแล้ว บ่ต้องเอาของเฮา แต่ว่า อันยายก็ว่าซ่างเขาเถาะ เขาก็ซื้อให้ยายอยู่ ก็ซ่าง มันซื้อให้น่ะ ยายบ่ได้ผิด อันเนี้ยมันผิด แบบสูนแฮงนะพี่น้อง ยายบ่ได้เป็นคนหักหลังเขา ยายบ่แม่นเป็นคนทิ้งเขา เขาเป็นคนทิ้งยาย เอาของยายคืนมา แล้วมันสิมาทวงเอาหยังของของมัน เพราะมันเป็นคนทิ้งยายไปเอง มันซื้อให้ มันเอาให้ เฮาก็ต้องเอา เฮาเสียเปรียบ เฮาเสียตัว เฮาเสียเวลา เฮาก็ต้องเอา แล้วยายซื้อให้มันน่ะ มันทิ้งยายน่ะ เอาของมัน เอาของอันยายคืนมา อย่าให้มัน ยายบลก็เลยโอ้ย คือยายบลเป็นคนแบบจั่งใดล่ะ อีหยังก็ได้คิดดีทำดีน่ะพี่น้อง ตอนที่ให้เขาน่ะ ตอนที่ให้เขาน่ะ คือภูมิใจแฮงเด้ เป็นเงินของตัวเองนะ เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะทุกคน ยายบลสาบานได้เลย เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เป็นเงิน YouTube เป็นเงิน YouTube ยายบลไปกดออกมาเงินเดือนออกพอดี เงินเดือน YouTube ออกพอดี เดือนนั้นได้ 20,000 กว่าบาท ยายบลก็เลยเอามา ยายบลก็เลยเอามาซื้อแหวนน่ะ แหวนมันก็เริ่ม ไอ้ทองกำลังเริ่มขึ้นเนาะตอนนั้นเนาะ สลึงละเท่าใดละ 8,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้าเราซื้อเป็น 2 สลึง มันก็มีลดค่าโน่นนี่นั่น 2 สลึง มันอยู่ที่ 17,400 บาท 17,400 บาท ยายบลก็จูงมือลาวเข้าร้านแม่นบ่ จูงมือลาวเข้าร้าน เอามือไปให้เจ้าของร้านเขาเอาแหวนนั่นใส่มาให้ใส่เบิ่ง เลือกนั่นเลือกนี่ ใส่นั่นใส่นี่ พอได้ใส่ปุ๊บ เขาก็เอาใส่ไปเทียบกับลายแหวน ว่าเอาแบบใดแบบใด ยายบลก็ให้ลาวเบิ่ง ว่าเอาตัวนี้เนาะ อันนี้สวยดีจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็โอเค up to you แล้วแต่คุณ เฮาก็เลยว่าเอาอันนี้ละ แล้วก็ใส่ ให้ลาวใส่มา ใส่มาฮอดบ้าน ใส่มาฮอดห้อง ดีใจ กอดหอมเฮาพี่น้อง กอดเฮาหอมเฮา ขอบคุณยูหลายๆ ที่ยูซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉัน ซึ่งมันมีค่าสำหรับอิหยังก่อ อันใจ มันมีคุณค่าทางใจสำหรับฉัน เพราะมันเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ฉันได้จากผู้หญิง จากคนที่ฉันฮัก โอ้ ก็เลยคิดว่า โอ้ แสดงว่าพ่อใหญ่นี่บ่เคยได้นำไผเลยเด้อนี่เนาะ อันพี่น้องเพิ่นก็เอามือใหญ่ๆ ปุ่มๆ เพิ่นน่ะ เพิ่นก็ถ่ายรูปเด้ ก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปส่งให้ลูก ส่งให้หมู่ ส่งให้เพื่อนเพิ่นเบิ่ง ยายบลก็ว่าอยู่ ถอดออก ถอดออกแล้วก็จั่งค่อยถ่าย เพิ่นก็เลยถอดออก อ่ะ ถอดออกแล้วก็ถ่าย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ผู้นั้น ส่งให้ผู้นี้ ส่งให้ลูกสาวเบิ่ง ส่งให้หมู่เบิ่ง มื้อนี้เป็นวันเกิดของฉัน วันเกิดของฉัน แฟนฉันซื้อแหวน ซื้อทองให้เป็นของขวัญ เพิ่นก็ถ่ายรูปส่งให้เขาเบิ่ง ลูกสาวเพิ่นก็เซ ก็ตอบมา เออ ขอบคุณ ไอ้หยังก็ แฮปปี้ ฉันดีใจด้วย ที่คุณแฮปปี้ที่เห็นเขาให้ของขวัญที่มีค่าสำหรับคุณ สำหรับอันพ่อเพื่อนฝูงอีหยัง ปึ้งปังปิ้งปัง ดีใจแฮง ยิ้มบ่หุบ แล้วก็กอดเฮาบ่วางพี่น้อง ดีใจแฮง ยายบลคิดว่า เออ ยูบ่เคยมีคนซื้อให้เลยบ่ ก็คิดว่า ก็เลยถามลาวว่า อันที่เห็นผ่านๆ มา แฟนยูบ่เคยซื้อให้บ่ ลาวบ่ มีแต่ฉันซื้อให้เขา เออ มึงชั่วเนาะ คิดว่า ณ ซุมื้อนี้กูนี่ชั่วเนาะ พี่น้องยายบลนี่ล่ะซัว ก็บ่ซัวดอก บัดนี้อยู่มาต่อมาเด้พี่น้อง อยู่ต่อมา ปีกายนี่ ปีกายนี่ก่อนสิไปเนี่ย ดีนะยายบลไปเฮ็ดทองให้ลาว บ่เฮ็ดสร้อยคอให้ลาว พอยายบลไปเห็นทองหนักบาทหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นแบบเปเป แม่นบ่ ลายเปเปอะ ลายสไบอะ มันเป็นยวง เป็นยวง เป็นยวงอะ แต่ว่าบ่เอาเส้นใหญ่ บ่เอาเส้นยาว แต่เอาใหญ่นะ เอาใหญ่ เอาสั้นใหญ่จักหน่อยจั่งซี้นะ บาทหนึ่งนี่ มันก็เหมาะกับผู้ชายใส่ มันก็โอเคอยู่ ยายบลคิดแล้วคิดอีก กูไปปีนี้กูสิเฮ็ดทองไปให้ลาว ไปเซอร์ไพรส์ลาวบ่ คิดเด้พี่น้อง เว้ากับยายเจิมยังเว้าอยู่นะ เว้ากับยายเจิมนะ เว้า แล้วก็เว้ากับพี่ที่อยู่ทางเหนือ แล้วก็ออกไอเดียนะ แล้วก็ออกไอเดียว่า น่าจะเฮ็ดแหวนแบบแหวนลงยา แหวนลงยาแบบเป็นชื่อ สลักชื่อ ชื่ออันบลกับชื่อลูนี่คู่กัน ก็คิดว่า ปีนี้พลาด ปีนี้คือเราบ่ได้มาฉลอง บ่ได้มาวันเกิดอยู่เมืองไทยแม่นบ่ ถ้าเรามาอยู่เมืองไทย ยายบลเบิดอีกแท้แน่นอน แต่ฮู้บ่ว่าวันเกิดยายบล ยายบลบ่ได้หยังนำลาว ไม่ได้ ลาวบ่ได้ให้ ลาวมาซื้อทองให้ ลาวมาซื้อทองให้นั่น ลาวซื้อตุ้มหูให้เด้พี่น้อง ลาวซื้อตุ้มหูให้ แต่สร้อยที่ลาวใส่ให้น่ะ เป็นของยายบลไปเพิ่มมา ไปเพิ่มมา หลังจากที่แม่ยายเตอร์ซื้อให้ ยายบลก็ไปเพิ่มมา อันนี้ ปีที่ลาวมาเซอร์ไพรส์แม่นบ่ ปีที่ลาวมาเซอร์ไพรส์ ที่ลาวมาเหมารถแท็กซี่มาฮอดบ้านน่ะ ปีนั้นยายบลก็เลยเอาตุ้มหูที่ลาวซื้อไปเปลี่ยนเป็นแหวน เป็นแหวนสลึงหนึ่งรูปหัวใจ นั่นล่ะ บาดนี้อัน ลาวก็ถามอยู่ว่า ตอนไปลาวก็ถามอยู่ว่าแหวนที่อันอยู่เปลี่ยนจากตุ้มหูมาเป็นแหวนน่ะยังบ่ ยัง ก็เอาโชว์ให้ลาวเบิ่ง แล้วของฉันที่ซื้อให้คุณยังบ่ ยัง ลาวก็เอาให้เบิ่ง ลาวไปใส่ไว้ในตู้เซฟ เวลาสิไปหั้นไปนี่ ไปวันเกิดหรือว่าไปกินเลี้ยงหยัง ลาวจั่งค่อยเอามาใส่ ลาวเอาไว้ในตู้เซฟ บัดนี้เนาะ มีน้องคนหนึ่งเขา คือแบบเขาสูนเขาปีดแฮง บอก โทรมาหลังไมค์ โทรมาทางเมสเซนเจอร์กับยายบลว่า ยายทวงคืน มีอยู่ในคอมเมนต์ หมู่เจ้าสิเคยเห็นอยู่ดอก ก็มีอีกผู้หนึ่ง ว่าทวง ไปทวงแหวนคืนเลยยาย ว่าซั่น ก็เลยว่าซ่างมันเถาะ ก็ซ่างมันเถาะ เอาไว้ให้มันฮู้ว่าเป็นของเฮาอยู่หั่นล่ะ มันสิบ่คิดจักหน่อยติว่าแหวนวงนี้เป็นของผู้ใด แต่ว่าบ่คิดดอก แต่ว่าคิดมันบ่เป็นจั่งซี้ดอกพี่น้องเนาะ เฮาก็เดินหน้าต่อไปนั่นล่ะ แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือเว้า เว้า สิขุดมันมาเว้าจนบ่มีมันเว้าพุ้นล่ะ เจ้าบ่มาสังเกตอยู่ มาสังเกตอยู่ช่วงปลายๆ ที่วันเกิดยายบลเนาะ เขาถามว่า ยูอยากไปไสบ่ ถามอยู่แต่ว่าบ่พาไป ยูอยากไปไสบ่ ก็เลยว่าฉันบ่อยากไปไสดอก มันหนาว ถ้าฝนบ่ตก ถ้ามีแดดน่ะ วันเกิดฉันน่ะ พาฉันไปเก็บเห็ด สิ่งที่ฉันมีความสุขคือฉันได้เข้าป่า ฉันได้เก็บเห็ดน่ะ ฉันโอเค ลาวพาไปเด้ ยามเว็นลาวพาไป บัดนี้ยามแลงลาวจั่งค่อยพาไปร้านอาหาร ไปร้านอาหารมื้อเดียวกับลมแฮงแฮงพี่น้อง ไปกินร้านอาหาร อาหารนั่นตามสั่งนั่นแหละ มันเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ บ่แซ่บ เค็ม เค็ม บัดนี้ยายบลก็กินข้าวกินหยังไปแต่บ้านแล้ว ฮองท้องไปแล้วแม่นบ่ ฮองท้องไปแล้ว ยายบลก็เลยกินน้อยเดียว เพราะว่าเฮาอิ่มอยู่แล้วแม่นบ่ แล้วก็อาหารมันก็บ่แซ่บนำ ก็เลยกินน้อยเดียว บัดนี้ลาวก็กิน ลาวก็กินบ่เบิด ก็เลย แบบเขาก็ใส่อันเป็นสำรับมา บ่ได้ราดมาเนาะ ก็สั่งเป็นอาหารเป็นจานมา แล้วก็ข้าวเป็นจานมา แม่นบ่ เป็นโถมา เป็นถ้วยมา บัดนี้ก็ มันก็กินบ่เบิดแล้ว ก็เลยให้เขาใส่กล่องให้ ใส่กล่องก็เอามาบ้าน ยามมื้อเช้าลาวก็มาเวฟให้ลาวกิน ยายบลก็ ลาวก็ถามว่า เมื่อคืนอาหารแซ่บบ่ ก็เลยว่าบ่แซ่บ ฉันเฮ็ดแซ่บกว่า ก็เลยว่าฉันเฮ็ดกินแซ่บกว่า ผัดผักรวมมิตรพี่น้อง ผัดผักรวมมิตร ใส่น้ำมันหอย เฮ้ย มันหยังบ่เค็ม เค็มจนว่ายายบลกินสิบ่ได้ บัดนี้นั่นล่ะ ลาวก็เลยว่า ยูบ่แฮปปี้ติ ฉันก็บ่ได้แบบ ฉันก็บ่ได้เป็นหยัง ทีหลังก็บ่ต้องไปก็ได้ มันเปลือง แล้วก็มันเสียเวลา เสียเวลาเฮาพักผ่อน มันหนาว บ่ไปก็ได้ ฉันอยู่บ้านก็มีความสุข ฉันอยู่กับยูฉันก็มีความสุข ยามเว็น ลาวพายายบลไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดแล้วบ่ลงจากรถเด้ ลาวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เทิงรถจนว่ายายบลเก็บเห็ดโง่มากพุ่นล่ะ พากลับบ้าน กลับมาฮอดบ้านแล้วก็มานอนอาบน้ำแล้วก็นอนเบิ่งทีวีลาวแหน่ แล้วก็ไปเข้าสวน พาฟืนลาวแหน่ แล้วก็ไปเฮ็ดรถเฮ็ดหยังลาวแหน่ ไปเก็บเห็ดนี่ ไปแรกๆ ก็ตือรือร้นได้พาเฮาไปดีดี เก็บซอยเฮาโน่นนี่นั่น แต่พักหลังๆ มาปีสุดท้ายนี่ มึงอยากไปกูพามึงไป มึงอยากไปกูพามึงไป แต่ว่านั่งถ่าอยู่เทิงรถ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เทิงรถ ก็แล้วแต่ อันนั้นก็แล้วแต่เฮามักแม่นบ่ล่ะ เฮามัก จนมื้อนั้นยายบลที่ว่าไปพ้อหมูน่ะ ไปพ้อหมูน่ะ ยายบลขอลาวเด้ ฉันใกล้สิกลับบ้านแล้ว ฉันอยากไปเก็บเห็ด ยูไปส่งฉันอยู่โคก อยู่อันป่าเห็ดแหน่ เจ้าว่า ลาวว่ายูบ่ย้านบ่ บ่ บ่ย้าน มันก็บ่มีแนวเป็นตาย้านนะพี่น้อง ก็เป็นแปน ก็เลยว่า ฉันไปเก็บจักชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วอยู่กะ กับอันไปรับนักเรียนกลับมา อยู่กะผ่านมานี่ อยู่กะบีบแตรเอาฉันเด้อ อยู่กะไปเก็บเห็ดเต็มกะต่า เห็นรถลาวไปอยู่ หางเอิ้นลาวบ่ทัน ลาวก็บ่จอดนะ อันนี้ยายบุญก็ว่า เออ บ่เป็นหยังดอก ย่างไปก็ได้ มันก็บ่ไกลแม่นบ่ ย่างมา ย่างมาฮอดบ้าน ด้วยความที่เฮามองคนในแง่ดี แต่ก่อนลาวก็กระตือรือร้นอยู่ แต่พักหลังๆ อะ ลาวว่าอยู่สิเก็บมาหยัง ลาวห้ามตลอดว่าบ่ให้ไปเก็บเห็ดน่ะ อยู่สิเก็บมาเฮ็ดหยัง เก็บมาแล้วอยู่ก็บ่กิน ยายบุญว่าฉันชอบ ฉันมีความสุข ลาวว่าอยู่มานี่ อยู่มาอยู่สวีเดน อยู่บ่ได้ฮักฉันเด้ติ อยู่ฮัก อยู่มักเห็ดติ ว่าซั่น บ่ ฉันก็ฮักอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าฉันไปเก็บเห็ดมันคือมันเป็นความสุขของฉัน มื้อนั้นเป็นมื้อสุดท้าย มื้อที่ยายบุญเนี่ยย่าง ถือกะต่าเห็ดย่างมาพ้อหมูอะ แล้วก็บ่ได้ไปอีก แล้วเห็ดที่ยายบุญตากไว้ ยายบุญเอามาบ้านบ่เบิดอะ แล้วก็ส่งมาให้อยู่เด้ แต่ว่าหมู่เป็นเห็ดที่ว่าเห็ดคาตาแลน ที่ยายบุญลวกแล้วแพ็คใส่ถุงซิปล็อกใส่ตู้เย็นไว้เยอะมาก หน่วยว่ามันเกือบ 10 โลมั้ง ใส่ช่องฟรีซตู้เย็นไว้ ก็เลยบอกว่า อยู่เฮ็ดกินเป็นบ่ ว่าฉันเฮ็ดกินเป็นอยู่ แบบที่อยู่เฮ็ดให้ฉันกิน เฮ็ดกินเป็น เออ อยู่เฮ็ดกิน อยู่ก็เฮ็ด อยู่บ่ต้องเอาทิ้งเด้อ อยู่บ่ต้องส่งมาเด้อ มันส่งบ่ได้ ฉันรู้แล้วว่า ถ้าอยู่กินบ่ทัน อยู่ก็แจกเพื่อนไป แล้วว่า ฉันเฮ็ดเป็นอยู่ดอก บ่ขำหยังหรอกเว้ย ขำน้องก็โทรมาบอกว่าให้ยายบุญไปทวงเอาแหวนคืนนะพี่น้อง ถามมันเถอะ แล้วมันสิเว้า บืดแนวสิเว้า เรื่องพ่อใหญ่นี่ มีทั้งดีทั้งบ่ดี แนวบ่ดีก็มี บ่แม่นว่าลาวดีเต็มร้อยดอก แนวบ่ดีก็มี แต่ว่ายายบุญก็บ่เว้าซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ถึงเวลาสิเว้า แต่ว่ามีคนมาสะกิดเบิ่งดู เดี๋ยวก็มีคนเอาหลักฐานโน่นนี่นั่นมาให้ยายบุญเว้าอีกดอกพี่น้อง ถามว่าเว้าเฮ็ดหยัง อาลัยอาวรณ์เขาติ บ่ ยายบุญ เดี๋ยวเนี้ยคือมันเจ็บแค้น มันซังพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ ซังคัก บ่ซังจั่งใด แต่แค่ไปเห็นที่ว่า ไม่ต้องคิดอะไรมาก เธอกลับไปแล้ว เธอกลับบ้านไปแล้ว ฉันไม่ให้มาอีกแล้ว โอ้โห วางแผนไว้อย่างแนบเนียนอย่างคักโพด วางแผนไว้คือจั่งเฮาสิ คือเฮาสิบ่ฮู้นำก้นหรอก คือเฮาสิบ่เจ็บ คือเฮาสิเจ็บบ่เป็นเนาะ ฝรั่งมันเจ็บบ่เป็นพะนะ มีบางคนว่าฝรั่งเขาเจ็บบ่เป็นดอกยาย เขาคิดบ่เป็นดอก เขาบ่คิดเล็กคิดน้อย เลิกก็คือเลิก แม่นแล้ว มันเป็นผู้เลิกเฮาแหม ก็ลองเฮา ก็ลองมันฮักเฮาหัวสักหัวขวม แล้วเฮาไปเลิกมันเบิ่งดู ห่วย มันก็พอตายคือกันล่ะ คือจั่งพ่อใหญ่ใหม่ที่ยายบุญคุยอยู่เนี่ย ลาวก็เกือบตายย้อนว่าลาวอกหักนี่แหละ โดนผู้หญิง แล้วโดนผู้หญิงทิ้งลาวนี่แหละ ทิ้งโดยบ่มีสาเหตุนี่แหละ เจ็บปางตายจนลาวบ่กล้าเปิดใจผู้ใดคือกัน อย่าไปคิดว่าฝรั่ง อย่าไปคิดว่าฝรั่งมันเจ็บบ่เป็น มันคิดบ่เป็น ทิ้งก็คือทิ้ง เลิกก็คือเลิก ก็ลองมันโดนทิ้งเบิ่งเปียง คนก่อนนี่ทิ้ง คนก่อนนี่ทิ้งมันเนี่ย บ่แม่นทิ้งดอก เฮ็ดให้ลาวเจ็บปวดเนี่ย ก็ยังเว้า ไปนั่งไส ก็ว่าแต่เขาบ่ดี เขาเฮ็ดกับฉัน เขาเฮ็ดกับฉัน เขาบ่ดี เขาเฮ็ดกับฉันเจ็บแสบ ฉันอุตส่าห์ฮักเขา นี่สมควรแล้ว มันฮู้ว่าความเจ็บปวดเป็นจั่งใด แต่ว่ามันเปียงคือบ่ มันคือบ่คิด หรือมันสิมาแก้แค้นกับยายบุญนี่บ่ ยายบุญบ่รู้เรื่องแหมพี่น้อง เขาเฮ็ดลาวอีหลี คนก่อนเนี่ย เขาเฮ็ดลาวอีหลี เขาหักหลังลาวอีหลี หักหลังแบบฟื้นบ่ได้ จั่งฟ้าวหาผู้หญิงคนใหม่มาดามใจล่ะ ถึงสิดามใจก็ยังเป็นนาง ก็ยังรำพึงรำพันว่า เขาเฮ็ดกับฉันเจ็บแสบมาก เผารูป เผานั่น เผานี่เขา เผาให้ฮอดเฮาเห็น ว่าเขาเฮ็ดเจ้าของ บัดนี้มันยามเจ้าของเฮ็ดเฮาเด้อบัดเนี่ย คิดเบิ่งแหน่แหม มันเจ็บปวดบ่ฮะนี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เอาสำเนียงเดี๋ยวบนเพจงานต่อกัน แดดอ่อนสิได้เอาของไปส่งอีก ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง บ๊ายบาย